อยู่บ้านเราเนาะจาน จาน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  อ้าวจานไม่อยู่กะละมังกับบ่อยู่บ่ บ่เดียวทวะ เอามันนี่เลยเว้ย
โอ้ย บ่หมันตายมื้อนี้ก็ได้ นี่ถึงจะหลอนเงียหลอนช่วยเบ็ดก็ได้ บ่ได้จักตัว หิวข้าวเลยด้วย เฮ้ยล่ะ โอ้ห่วย นี่ยังขนมเส้นตัวนี้ไหม โอ้ย พอดีพอดี
พ่อใหญ่หยุดอย่าเพิ่งกิน
อืม ยามคนกินข้าวบ่ต้องมาเว้ากินข้าวแล้วกินแล้วจังค่อยเว้ามันหิว อืม
เดี๋ยว
อืมบอกว่าจะเว้า ว้าย
โอ๊ย
นี่พี่มีเวียกก็ไปเฮ็ดเวียกเจ้าของพี่เลยเห็นไหม เดี๋ยวจะมันเข้มไปน้อยๆน้ำยาก็ได้ มันว่าใส่แต่น้ำปลาร้าแม่คุณก็พอแล้ว เอา มานี่มานี่ ยิ้มแล้วเขาพ่ออยู่แล้วป่ะเนี่ย มันจะว่ายังกับข่อยฟังกันว่าเนาะ
ข่อยว่าสิบอกเจ้าว่าขนมเส้นนี่น้ำขนมจีนเนี่ย
บัง อืมอืม
แซ่บบ่
ครับเจ้าบักเข้มจังหน่อย
อบตไฟเหี่ยวใส่หม้อ อบตไฟเหี่ยวใส่หม้อ
อืม
อบตไฟเหี่ยวใส่หม้อน้ำยาขนมจีนเจ้าเนี้ยข่อยว่าสิบอกเจ้าเจ้าคือบ่ข่อยบอกเจ้ากินจนเบิดแล้ว
ว่างหันคุณมาวางไหนซะนะ
เอาข่อยว่าสิบอกเจ้าเจ้าบอกห้ามบอกกันแน่
โอ้ยเนาะเออ
ข่อยเห็นอบตไฟแล้วมาแล้วยางแวบแวบมันอยู่ละนี่
ใส่ละมันอยู่ใส่ละ เฮ้ย
อ้าว อ้าวเป็นหยังเนาะบอกแล้วขันข้อบ่ถึงจะกินเราน่ะ
กูอะไรกินเหล้าบักโตดิ
ไม่หยังอาจารย์
เงียวอยู่ใส่มาน่ะ
เงียวอยู่ข้างกกขามเนี่ย
เอ้ามันมึงเงียวใส่หยัง
เอ้าที่แรกก็เงี้ยเงียวใส่กกขามละมันเลี้ยวซ้าย ลงหม้อ ว่าสิมาบอกเลยนี่
บอก เอ้ยฮะ
ว่าสิมาบอกว่าเฮ็ดไหม โอ้แซ่บบ่อาจารย์
ฮะ
แซ่บบ่
หนีเด้อมึงสิหนีหนีนะหนีไกลๆตีนกูนะหนีเลยมึงมึงเหี่ยวให้กูสดไป
มึงจะเฝ้าหนีกูไปใส่มึงก็มาโจ้มึงมาให้กูกินเหนียวมึงแท้ มึงจะไปใส่มึงก็เฝ้าแล้วหนีตามแท้ปัดที่พ่อมึงมาหลอกกูกินเหนียวเถือะ
ปะโธ่